ไอ้ไม้ตัก
ดิ มาเต็มเรือเลยนะ
อืม
อืม เมฆนี่ป่าอเมซอนป่ะเนี่ย
ปะเต็งรัง
ป่าน้ำท่วมนะ
นี่บ้านใครอะเมฆ
บ้านใครก็ไม่รู้สะพายไปข้างใน
มะนาวดูสู้ชีวิตนะ
น้ำไหลแรง
มันอยู่ใน ถังไงไม่ตายเออเอ้ยนี่จะตายไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม่ปล่อยน้ำเลยดีกว่า
น้ำยังแรงอยู่เลยนะ
ไม่มีนะ ไม่มีที่หมาที่อะ
น้ำยังแรงอยู่ โอ้โอ้เมฆอย่าขยับ
เขานั่งอะเอาขาเอาเข่าไปพาดแต่มันอยู่บนกาบเรือมันจะโกง
เหรอ
อืม
เมฆหนีบหนีบเข่าหน่อย
นั่งเฉย
การต้องคิดถึง
น้ำแรงยังแรงเหมือนเดิมอืม
ก็มากับพ่อแม่ไง
<laughs> ดูหมานั่น
รู้ได้ตานั่น ยายเป้า ยายเป้าไปตลาด
ดูหมานั่น
นั่นแพจะพังแล้วเนี่ย
แม่สวัสดีครับ
โอด รู้โทรบอก
โทรบอกแล้ว อุ้ยตาล ไอ้ไอ้หลงก็เห่าเนี่ย ดูเมฆดิจำเมฆได้เหรอ เอ้ยคิดถึงเมฆดูดูดู อืม
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ติดหรอก
ตัวมันติด
ให้เมฆพายเรือเข้าไป เออดีมากดีมาก
ตัวมันจะติดอะ
ดีมากไม่ติดหรอกไปเถอะ เฮ้ยชนต้นมะม่วง เอ้ย ให้ดีนะให้ดีนะ <laughs> เฮ้ยเมฆ
แจ๊ด ไม่ไหวเนี่ย คุมสิ
เฮ้ย อุ้ย ดูดิชนเลยเลยเนี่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 ย
ใครอ่ะ ไม่น่าใช่เขา
พี่เป้าเนี่ยเรือแดง
ไหนอ่ะโอ้ยเป๋าลำเลย
น้ำลดแล้วค่ะ น้ำลดแล้วครับ น้ำลดแล้ว ระดับ น้ำตรงนั้นน่ะ
นี่มีท่วมถึงนี่
ไหน แค่ไหนระดับไหน โอ้โคนขาเลยนะ
ระวังหน่อย
โคนขาเลย
มันเข่าไง
อืม
แม่ด้วยเหรอน่ะ
เอ้า
เดียวเดียว
เดี๋ยวก่อนเขาลงเรือได้เหรอ
โม่นี่อะไรอ่ะ
อะไร
อืมต้นไม้อ่ะ
หลังมด
นู่นมาแล้ว คนมารับโน่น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 
บ้านได้ลังมดเหรอ
เราหมดแต่ละ
รังปลวกเปล่า เอาแล้วลงตรงไหนล่ะ ตรงนู้นเหรอ
ย่องอยู่ โหดเนี่ย
ใช่เด็กคนมารับมา
เรือแทบจะจม
เขาชี้แล้วให้ชี้ให้ไปตรงนู้น
เรือแทบจม
เขาชี้ให้ไปตรงนี้ ไปยกของไป
มันต้องเปลี่ยนแล้วล่ะ
ไม่งั้นถ้าเรา
มันแตกยังไงหมดอายุด้วยโอ้เสาทาง เอาไปไปไปได้แล้วได้แล้ว
อืมอยาก
นี่
ระวังลื่นตรงเนี้ย
เมื่อวานนี้ห่วงอันนี้
โอ้สับปลาหล่นเลย
เมื่อเช้านี้เอาพายมาสองอันนะ อีอันเล็กหนึ่งอัน เสื้อแขนยาวของอาจมีตั้งหลายตัว นี่นี่ไอ้ดาวมาอ้วกไว้นี่หน้าตีจังเลย
น้ำมันยังไม่มา เดี๋ยวจะหมดแรงก่อน
พลังเยอะ
ไม่ไอ้กล้วยขึ้นกัดอะไรไม่รู้
ก็เดี๋ยวลูกจันต้องผลัดไปแล้ว มันไม่ได้เกะกะใครหรอกเอาแค่พอทางเดินมีก็ใช้ได้ ค่อยๆขูดไป ยังไม่เจอใครหรือว่าเป็นยังไงบ้าง อ้วนอ้วน อ้วนที่อยู่บ้านนี่อ้วน ไอ้ พี่มันดำ ทำเต็มที่
ไอ้ดาวข้างบน
ไหนอะ
นี่ไง เบิร์ด
อ้วนก็ผัวมันมาตี
ไหนอะไหนอะ ไหนอะ
อืม
อ่ะ
หูเนี่ย
เขาเรียกไอ้นั่นมาไอ้กู้ภัยอะไรเนี่ยมา
<laughs> ไอ
หาย้ไป
ลงมาสิ ลงมาลงมา
เพราะเขาไม่อุ่น
ลงมา
มันไม่รู้บานแล้วนี่ไงเมฆ นี่อันเล็กนี่ไม่ใหญ่เท่าพ่อหรอก
ไม่ได้เอาหมวกกันน็อกมา
นี่หมวกกันน็อกอยู่ ยายเป้าอยู่ตรงไหน
ไปยืมยายเป๋าเหรอ
นี่ไงมันอยู่เนี่ยตรงนี้หรือเปล่ายายก็ลืมเบาๆ
ในห้องน้ำมันเปิดแอร์ได้
ว้าย ว้ายปลา อืม บ้านเราแห้งแล้วแต่ว่าถนนยังไม่แห้ง ถนนยังไม่แห้ง อืม
ยุง ยุงกัดขาเนี่ย เดียว
มาแล้ว อืม